อ่ะสวัสดีครับเจ๊แดง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊แดงคนฝันแม่นนะครับ
ดีค่ะ
ไม่
เป็นยังไงฝันอยู่บอกครับ หลังจากที่ไปตัวเลขแนวทางไป
จ้าจ้าจ้า
บ่เป็นหยังดอกเจมันมาโลดบ่ได้เฮ็ดหยังให้เบิ่งมันแพงเจ้าแท้
อารักขาเนาะ
นะ
โอ้ยพุ่นน่ะแต่ที่ตอนนั้น
เดี๋ยว
นะเอาให้ดูนี่ละดีแล้ว บางคนเขาเจ้าก็แพงหมาคือกัน
เออเออ
เอออะ
ธรรมชาติค่ะเพิ่นอันนั้น
เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อไลฟ์สดอีกกล้องหนึ่งก่อนอะเบิ่งหมาพร้อมผุนเพิ่นอยากออกกล้องเนาะให้แม่เพิ่นออก
เพิ่นแพงแม่เพิ่น
ไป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 
ผู้เดียวบ่ได้ อ้ายแน่นอนแท้
ที่ได้ยืนน่ะนะ
ฝันดีอยู่บ่ค่ะ
บ่บ่นั่งรถบ่เป็นหยัง
จ้าฝันดีอยู่ฝันเห็นตะวัด
เพิ่นอยู่น้ำรถ
สองเทือ
จ้ะ
อ่ะ
ฝันไอ้เกี่ยวกับวัดนี่ล่ะคนหลาย
ค่ะ
ก็ได้ได้หวยมา
ค่ะ
อันหาไอ้แปดหาสาม
แปดห้าสาม
แปดห้าสาม
อ่างวดก่อนน่ะเพิ่นให้ห้าแปด
อืม
งวดนี้คือให้แปดหาตัวเก่าแปดหาสาม
อืม ค่ะ แปดห้าสาม
จ้าพอได้วางสิมาตัวเก่าไว้
ที่ว่าเพิ่นมาบอกงวดที่ผ่านมานั่นบ่
จ้า
เพิ่นเป็นไผก็ครับ
แปด
แต่ว่างวดนี้มันสิเป็นในแปดหานะ
เจ๊แดง
ค่ะ
แต่ว่าคันบ่มักก็เอาไอ้โอห้าแปดคันว่ามันออกแล้วก็บ่เอาเอาแต่แปดหาก็ได้
ค่ะ
จ้ะ
อืม
แต่มาจากไสก่อเจ๊แดงงวดที่ผ่านมานั่นแหม
ได้อยู่วัด
อ๋อได้อยู่วัด
ถ้าไปขออยู่วัด
คือว่าสำหรับเอ่องวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องบางคนก็อาจจะบ่เห็นนะคะ
ครับ
เอฟซี
อืม
บางคนก็เห็นนะคะ
เพราะว่าออกคลิปซ่าเนาะ
สำหรับ ตัวเลขคือมันเฮาลงไปทางเพจก่อน
ค่ะจ้ะ
ทางเพจนะคะ เอฟ ซี มันก็มีหลายช่องอยู่นะคะที่ลงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานเพิ่นลงอยู่นะคะเจ๊ตังก็ลงอยู่บางเทื่อก็อาจจะช้าแน่นะคะ แต่ว่าหากถ้าเบิ่งเพจนี่มันจะเห็นไวกว่า YouTube นะคะ ทางเพจทางช่องเนาะเจตังคนผู้ไทยเจตังผ้ารวยนะคะ แล้วก็ช่องอ่าบุญธรรมนำโชค
จ้ะ
บุญธรรมสีแสงแม่นบ่นะคะเอฟ
ครับ
ซี สำหรับตอนนี้เนาะถ้าแม่นว่าไอ้ถ้าผู้ใดเคยติดตามนี่ ก็จะรู้ว่าเจแดงนี่ฝันแม่นได้จากความฝันแม่นบ่คะเจ
จ้าจ้าได้จากความฝัน
อืม
งวดที่แล้วนี่ก็ฝันเกี่ยวกับวัดล่ะค่ะ
เกี่ยวกับวัดนี่
แม่นที่ได้ห้าแปด
อ่า อ่า
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้แปดห้าสามคือให้ตัวเก่าค่อยว่า แต่ว่ามันกลับนะ
อันนี้ อันนี้คือเลขหยังเจ
เลขไอ้ขอแม่ขอไอ้เพิ่นอยู่วัด ไปจุดธูป
ขออยู่วัด
อืมขออยู่วัด
อื
ก็ได้มาฝันสองคืนก็ฝันเกี่ยวแต่กับวัด
ม ฝันสอง
ไม่ฝัน
ว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ห้าแปด
คืน ค่ะ
งวดนี้ให้แปดห้าสาม
ค่ะ
สามตัวก็ไปตัดแปดสามห้าสามแล้วก็
อืม อืม
นักแน่กับแปดห้า
ค่ะ
อืม
เพราะว่าพอก็ซื้อแปดห้า
เมื่อกี้นี่
เคยซื้อใบเดียวนี่ซื้อสี่ใบกันมา
อืมซื้อลอตเตอรี่
งวดนี้บ่
ไปตรงกับพ่อใหญ่
ไว้เนาะค่ะ
อื
ยืนอยู่พอดี
ม
พ่อใหญ่ยืนอยู่นะก็
ค่ะ
ซื้อตัวนี้
บ่
สามใบ
ซื้อตัวเดียวกัน
จ้ะ
ซื้อตัวใดซื้อ
บ่ได้นับซื้อไปซื้อมันเด้ต่างคนต่างฝันผมก็ซื้อแปดห้า
อืม
ต่างฝันผัดไปคล้ายๆกัน
เอาเดี๋ยวเอาเจ๊แดงซะก่อนเนาะ
เออว่าบ่เป็นหยังผมเบิ่งเพิ่นสิบ่เป็นหยังตัวเดียวกันน่ะ
จังเอาเจ้าเนาะ
<laughs>
บ่เป็นหยังเพิ่นตัวเดียวกันก็เลยเบิ่งเพิ่นเบิ่งซื่อ
บ่
จ้ะ
เอา
งวด
แล้วก็นั่นเจ๊แดงให้ตัวนี้แม่นบ่
เขียนไหม
ที่มาทายถ้ำกันนะ
บ่ค่ะ บ่ค่ะ
งวดก่อนเราฝัน
บ่บ่แม่นบ่แม่นอันนี้
เจ๊แดงให้ศูนย์สองเจ็ด
อันนี้คนละแดง
อ๋อคนละแดง
คนละแดงเลยนี่
ศูนย์สองเจ็ด
อันนี้บ่แม่น
อัน
เป็นเลข
แดง
นั้นเลขมักเลข
ชอบเนาะ
แดงขอนแก่น
ชอบ
อ๋อแดงขอนแก่นอันตัวเนี้ย
บ่เนี่ย เขียนแดงอันนี้นะแม่แดงสมเด็จนะแม่
เพราะว่าตอนนั้นบ่ทันได้ไปขอแล้วก็บ่ทันได้ฝัน
น้องไผ่บุญธรรมเขียนไว้อยู่แดงน้องไผ่
แต่ว่าเรามาขอ
จ้าที่มานั่นบ่ทันละฝันบ่ทันละได้ว่าอันนี้
อืมแม่นค่ะ
ก็ได้ว่าเลขชอบศูนย์สองเจ็ดเนี่ย
เป็นแนวทางเด้อค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี เพราะว่าเจ๊แดงเพิ่นก็เอาตามส่วนมากสิเอาแต่เลขเจ้าของนะเจ๊ละว่า
อ่า
เลขผู้อื่นก็บ่ค่อยเอาแม่นบ่ค่ะเจ๊
บ่บ่
ฝันสองคืนนี่ฝันดีจั่งใดเจ๊แดง หลังจากที่ไปขอเพิ่น
ฝันเกี่ยวกับวัดคนหลายกิน ผู้เฒ่าผู้โถไปกิน
อืม
กันอยู่วัด
อืม
คือจั่งมีบุญมีหยังนี่นะ
อืม
ค่ะ เป็นคนหลายคือเก่า
ก็คืองวดก่อนที่ว่าให้ห้าแปดเนี่ยก็ฝันเห็นวัดจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
จ้ะ
คนกินคนหยังหลายพวกผู้ทรงผู้เฒ่านะไปกินกันก็ยังมีงานมีบุญมีหยัง
อืม อืม
ค่ะ
ก็ได้ขอเพิ่นเพิ่นก็ได้ให้นี่ล่ะแปดห้าสาม
แปดห้าสาม
จ้า
อันนี้ล่าสุดเนาะเจ๊แดงเนาะ
คันว่าห้าแปดออกไปแล้วบ่เอาก็เอาแต่แปดห้า
ค่ะ
จ้าเอาตัวกลับแปดห้า
เนาะ ก็ตัด ตัดสามตัวนั้นนำเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ ไปกลับนำค่ะ เอฟ ซีเพราะว่าเพิ่นไปขอมาแล้วได้จั่งซี้
จ้า ไปกลับ
แล้วก็นำมาเสี่ยงในความฝันเนาะค่ะ
จ้า
ก็ฝันดีอยู่ค่ะ ฝันสองคืนติด
จ้า
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขมากของเจ๊แดงเนาะครับเนาะ
อันที่ว่าอันที่แรกน่ะเนาะ
ศูนย์สองเจ็ด
อ่ะ
อ่ะให้ เอฟ ซี เพื่อนแคปหน้าจอนะครับ
โซ่อยู่บ่
เพราะว่าอันนี้เป็นเลขชอบนะครับบอกเกี่ยวกับความฝันของเจ๊แดงนะครับ
จ้ะ อัน
อันนี้ศูนย์สองเจ็ดนะครับให้ตัดวินวินสองตัวนะครับ
มันเป็นจะได้ก็เจ๊งวดนี้เว้าใหม่ก็ดูค่ะ
ฝันเกี่ยวกับวัดสองคืน
โอเคแล้วจะเอาความฝันนะ
ก็ไปขอเพิ่นอยู่วัดนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้มาแปดห้าสาม
แปดห้าสาม
อ่าข้อยว่าเอ้างวดก่อนคือให้ห้าแปดงวดนี้คือมาให้แปด
อืม
ห้าสาม
อืม
ข้อยว่ามันหวยตัวเก่าเนาะข้อยก็ว่ามันสิออกตัวเก่าบ่ข้อยว่า
อืม อืม
แต่ข้อยก็จับลอตเตอรี่ไว้สี่ใบแล้วจะมาให้เบิ่งแต่บ่ได้เอาห้าแปดเอาแต่แปดห้า
บ่
เพราะว่ามันสิเข้าหวยสิออกตัวเก่า
เพราะว่า
งวดนี้
สิถูกหวยอีกอยู่งวดนี้
แม่นเพราะว่าหลังจากไปขอแล้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันดี
อืมฝันดีสองคืนฝันการกินการหยังคนหลายๆผู้เฒ่าผู้หยังเนี่ยนะกินอันกัน
ค่ะ
อยู่ใส่ครับอยู่วัดเลยบ่
ถ้าฝัน
อยู่วัด
ถ้าฝันลักษณะนี้นี่คือความมั่นใจสิสูงแม่นบ่คะ
อืม
อ่าว่าหวยมันสิเข้านะ
เจ๊
คือเทื่อก่อนแม่นบ่ค่ะ
ฝัน จ้ะฝันจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ ฝันจั่งซี้เจ๊แดงเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจนะคะ เอฟ ซี ว่าหวยมันสิเข้านะคะพี่น้อง อ่ะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์จ้า เอฟ ซี ตอนนี้เราไลฟ์สดนะคะ ทางเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ แล้วก็ เอ่อเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ แฟนเพจแฟนช่องแล้วก็ YouTube นะคะ
ย้ำไหมคุณอาจีแดงความฝัน
ทางเพจด้วยนะคะพี่น้อง
ฝัน
ครับ
ย้ำความฝัน
ครับ
บ่เอาตัวเลขได้บ่ได้ย้
ย้ำตัวเลขนะคะ
ตัวเลขนะครับ
เราความฝัน
ำจ้ะความฝันเกี่ยวกับวัดไป
ค่ะ
ครับ
ขอเพิ่นอยู่วัด
ค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นให้ห้าแปด
ครับ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้แปดห้าสาม
แปดห้าสาม
ก็ได้ว่าเอาคือให้ตัวเก่า
อืม
ก็ได้ว่ามันสิมาตัวเก่าบ่ข่อยว่า
อื
ข้อยก็ได้ไปจับลอตเตอรี่ไว้สี่ใบแล้วแปดแปดห้านะ
ม แปดหาได้สี่ใบแล้ว
เออเอาสี่ใบ
ปาดคุณ
แต่ว่าห้าแปดนี่บ่ได้เอานะแล้วแต่ผู้มัก
คุณเทือบ่ได้ซื้อหลายปานนี้ได้เนาะ
บ่แต่เก่า
ห้าสามก็บ่ได้เอา
ซื้อ
ซื้อใบ
บ่เจ๊
แค่ใบเดียว
เดียว
อ่าเพิ่นตัดวินวินเอาเนาะครับเนาะ
เออ
แปดห้านะคะ เอฟ ซี ซื้อไว้แล้วสี่ใบ
แปดห้า ขณะนั้นตัดก็สิแปดสามห้าสามแค่นั้นเนาะ
ครับ
ถ้าตัดเล่นจะเป็นแปดสามกับห้าสาม
ตัดเอา ห้าสาม
ค่ะ
แปดหานำ
แปดห้า
อืม มันมันสิขาดตัวหนึ่งเด้ที่เว้า
แปดห้าแปดสาม
แปดสามห้าสาม
ห้าสาม
จ้ะ
แปดสามห้าแปดห้าสาม
แสดงว่าที่เจ๊แดงโทรไปหาเจ๊ตังมานี่ก็แสดงว่าอยากเว้าความฝันสู่ฟังมันบ่
อยากเว้าอยู่ก็ว่าหาเพื่อมันจะออกนะหามันเข้า
ค่ะ ปกติส่วนมากตัวเลขของเจ๊แดงนะพี่น้องแบบว่า สมมติว่าเฮาไอ้ถ่ายคลิปต้นๆไปเนาะ
จ้ะ
ต้นวีคไป บางเทื่อมันอาจจะบ่ออก แต่ว่าพอมาท้ายๆนี่
อ่าออกบ่ออก อ่าเขาถ่าย
ข่อยมักพลาดตอนท้ายนี่ล่ะอันนี้คือมาตอนท้ายเด้
อ่านั่นล่ะ ก่อนหวยสิออกมื้อหนึ่งจังซี้นะ
ค่ะ
แม่นเจ๊จะฝันดี
บัดนี้เป็นจั่งใดเจ๊เลขเด็กน้อย
เล็กน้อยแล้วก็ข้อยเบิ่งของเพิ่นอยู่เด้เบิ่งคลิปเพิ่นก็ตัวเก่าน่ะ
เพิ่น บ่ ตัวเก่า
สองหกน่ะ
อืมเลย
เพิ่นบ่ทันได้ไปรับมาอยู่
แต่ว่าเมื่อกี้ขี่รถไกลอยู่บ่เห็นผู้ใดบ่แม่นเพิ่นไปรับ
ยายเพิ่นเดินมานี่ล่ะว่างหันมาซื้อของแต่ไปรับมา
สงสัยไปเด้อบ่เห็นมอไซค์
ยายเพิ่นก็ว่าให้สองหกนั่นล่ะเพิ่นว่า
อ๋อเด็ก
หก
อืม
บอก
สองหรือหกสองหกหกสอง
สองหก
เพิ่นเว้าสู่ฟังบ่อั่นเจ๊แดง เพิ่นมาเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่บ่
เพิ่นเว้าอยู่มันให้แล้วเด้อเพิ่นว่าอั่น
เพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นว่าจั่งใด
หกสอง สองหก หกสองสองหกเพิ่นว่า
โอ้เจ้าถามเพิ่นอยู่แม่นบ่ค่ะ
อ่าเพิ่นมาซื้อน้ำแข็ง
คือเพิ่นแวะไปบอกอยู่
อืม
ข้อยสิไปรับแล้วข้อยสิไปรับหลานข้อยมันโทรมาเพิ่นว่าทางคุณ
ร้านเนื้อแล้วเนาะ
ค่ะ
โทรมาให้ไปรับ
อืม
อืม
แต่ว่าหั้นล่ะไปมั่งนั้นยังเห็นเราเดินอยู่แถวนี้อยู่
ค่ะ
ไปแต่ครับเมื่อกี้เฮ็ดล็อกบานนะ
แต่ว่า
เออไปแล้วไปรับแล้ว
ผมผ่านมาแล้วครับ
เอ่อส่วนมากนี่คือถ้าแม่นน้องภูผามาก็จะแวะมาซื้อขนมร้านเจ๊เนาะ
อ่าซื้อมาขนมอยู่
เพิ่นหักสิบอกตลอดเด้เนาะเจ๊เจ้าถาม
บอกบอก
ค่ะ
ถามเพิ่นมันก็บอก
อืม
อันนี้เจอแต่ยายเพิ่นกับว่าสองหกหกสองเนาะผู้ป่า
ครับอันนี้เป็นเลขน้องผู้ผามาบอกเจแดงครับ
จ้ะ จ้ะ
แต่สำหรับแนวทางสองตัวเจแดงให้วงกลมตัวใดเนี่ยที่ความฝันของเจแดง
แปดห้าแปดห้า
แปดหาแล้วครับเนาะ
มักแปดห้า
มักแปดหาซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่
จ้ะ
เรียบร้อยจัดไว้แล้ว
เบิ่งอยู่เดี๋ยวจะมาให้เบิ่ง
จักล้านครับ
หืม
บ่บ่เป็นหยังหรอกครับ
เบิ่งบ่สี่ใบ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
<laughs> โอ้สี่ใบเลยวะครับ
ค่ะ
เออแต่เก่าเล่นใบเดียวได้เจ้าห้าแปดจังว่ามันบ่ได้หลาย
หกสี่ยี่สิบสี่ ปาดยี่สิบสี่ล้าน
ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
เจ๊แดงเราเป็นคนมักน้อยเด้ค่ะแต่แต่เทื่อนี้เราเอาสี่ใบ
<laughs>
เออแต่บ่เคยเอาสี่ใบ
ครับ
แต่เก่าสิเอาใบเดียวห้าแปดก็ได้แต่ห้าแปด
อ่ะ เอฟ ซี เพิ่นรอนะครับ เป็นความฝันนะครับ เพราะว่าเลขมักของเจแดงกับเอาให้เบิ่งเด้อครับเด้อศูนย์สองเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นความฝันล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ครับ เพราะว่า
ความฝัน
เจแดงเพิ่นได้โชคได้ลาภกับความฝันนะครับ ฝันเกี่ยวกับวัดบ่เคยพลาดนะครับอ่ะกับพิจารณาเอานะครับ เจแดงหันมาทางอีกนิดนึงนะครับเอาชัดเจนนะครับแปดห้าสามนะครับแปดห้าสามสำหรับแนวทางสามตัวนะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับกับตัดวินวินเอาเด้อครับเด้อเพราะว่าเจแดงเพิ่นจัดไปแปดห้านะครับสี่ใบนะครับยี่สิบสี่ล้านนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นโค้งสุดท้ายของเจ๊แดงนะครับ
ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ เอฟ ซี เป็นตัวเลขแนวทางของเจ๊แดงนะคะ ใครเข้ามาขอให้โชคดีมีโชคลาภขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ แปดห้าสาม แปดห้าสาม แปดห้าห้าแปด แปดสามสามแปด ห้าสามสามห้านะคะ เป็นความฝันโค้งสุดท้าย เอาเมื่อนั้นให้ตัวใด
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์
ศูนย์สองเจ็ด
จ้ะ
อ่ะ
อันนั้นคือเลขหยังเจ๊
เลขชอบม่อนฝันอันนั้นเลขชอบ
เอาคือบ่เขียนลงให้เล่าเลขชอบ
กะให้เบิ้งเลยครับ ให้เบิ้งไปแล้วครับโซ่ไปแล้วครับเมื่อกี้
เอาชอบไปแล้วบ่
จ้ะโซ่ไปแล้ว
ครับ
นึกว่าเขียนบ่เขียนใส่น้ำกันนะ
บอกครับมันคนละชุดกัน อันนี้เป็นเลขความฝันนะค้รับ
โอ
แยกให้คนละชุดเลขชอบก็ศูนย์สองเจ็ดนะครับตัดวินวินเอาเด้อครับเด้อศูนย์สองเจ็ดนะครับอ่ะขอบคุณสำหรับแนวทาง
มีสองชุด โอเคขอบคุณค่ะ
จ้ะ
วันนี้
ขอบคุณเจ๊
สวัสดี
นะครับ
แดงค่
ค่ะ
ขอบคุณครับเจ๊แดงขอบคุณครับ
ะ ขออนุญาตลง